สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้รายวิชาทัศนศิลป์พบกับครูภัทรภรในเรื่องของศิลปะท้องถิ่น วันนี้คุณครูได้หาคลิปวิดีโอนะคะของการเรียนการสอนในรูปแบบ DLTV มาให้นักเรียนได้ดูกัน เป็นยังไงนั้นนักเรียนไปชมกันเลยนะคะ อย่าลืมดูคลิปให้จบนะคะ
พบกันในรายวิชาศิลปะ สาระทัศนศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ วันนี้เราจะกลับมาเรียนเรื่องของทัศนศิลป์ท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนักเรียนปลายทางมากๆเลยนะครับ เพราะว่าศิลปะมีอยู่ในทุกที่ใช่ไหมครับ รวมถึงที่ที่อยู่ของนักเรียนด้วยนะครับ ก็มีงานศิลปะแฝงอยู่ใกล้ๆนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ หัวข้อก็คือทัศนศิลป์ท้องถิ่นครับครูตูน ซึ่งแน่นอนว่าต้องทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเช่นเคยนะครับ ข้อที่ 1 ครับครูตูน
ค่ะสำหรับจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ข้อแรกนะคะครูอาร์ต เด็กๆนะคะจะสามารถอภิปรายเกี่ยวกับงานทัศนศิลป์ที่สะท้อนวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในท้องถิ่นค่ะ
ครับข้อที่ 2 ครับ
ข้อที่2นะคะระบุชื่องานศิลปะของท้องถิ่นตนเองค่ะ
และข้อสุดท้ายครับ
ตระหนักถึงคุณค่าของงานทัศนศิลป์ที่สะท้อนวัฒนธรรมท้องถิ่นนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับนอกจากเด็กๆปลายทางจะรู้จักงานทัศนศิลป์ท้องถิ่นแล้วนะครับยังสามารถที่จะสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ท้องถิ่นของนักเรียนเองได้เช่นเดียวกันครับ กิจกรรมแรกครับครูตูนครูอาร์ตมีคำถามมาถามนักเรียนปลายทางครับ คำถามไม่ยากเกินไปครับครูตูนครูอาร์ตถามว่าในท้องถิ่นของนักเรียนนะครับมีงานทัศนศิลป์หรือไม่นะครับฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับเด็กๆปลายทางคิดว่าในท้องถิ่นที่นักเรียนอาศัยอยู่นะครับมีงานทัศนศิลป์หรือว่างานศิลปะอยู่หรือไม่ครับครูอาร์ตนะครับกับครูตูนจะให้นักเรียนช่วยกันเขียนชื่องานศิลปะนะครับเช่นภาพวาดนะครับงานปั้นนะครับหรืองานหัตถศิลป์ที่รู้จักนะครับลงบนกระดานให้ได้มากที่สุดนะครับกิจกรรมนี้ไหม ตอนนี้ครูตูนคิดได้5อย่าง5ชิ้นงานใช่ไหมครับครูตูน
ใช่แล้วค่ะครูอาร์ต
เด็กๆปลายทางตอนนี้นะครับนักเรียนปลายทางเขียนบนกระดานได้กี่ชิ้นงานแล้วนะครับ สามารถหลังจากที่นักเรียนปลายทางร่วมกันเขียนบนกระดานเสร็จแล้วนะครับครูอาร์ตจะให้นักเรียนช่วยกันแยกนะครับว่างานศิลปะที่เพื่อนๆหรือนักเรียนเขียนบนกระดานนั้นนะครับ เป็นงานศิลปะของภาคใดครับหรือของท้องถิ่นใดครับคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่นักเรียนปลายทางนะครับร่วมกันเขียนงานศิลปะต่างๆมากมายบนกระดานใช่ไหมครับหลังจากนั้นนะครับครูอาร์ตจะให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะนะครับว่างานบนกระดานนั้นเป็นงานทัศนศิลป์ของภาคใดนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่างานทัศนศิลป์ท้องถิ่นของประเทศไทยเนี่ยมีแบบไหนมีลักษณะแบบไหนบ้างนะครับเราจะแบ่งแยกแยะประเภทเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับสำหรับงานทัศนศิลป์ในแต่ละท้องถิ่นนะครับจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับว่าวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ความเป็นอยู่ของผู้คนในท้องถิ่นนั้นๆนะครับ และครับสำหรับภาคเหนือนะครับก็เป็นท้องถิ่นที่มีประวัติความเป็นมายาวนานมากครับคุณตูนแล้วก็ บริเวณด้านเหนือของประเทศไทยนะครับก็จะติดกับสหภาพเมียนมาแล้วก็สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววัฒนธรรมต่างๆก็อาจจะได้รับมาจาก2ประเทศนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีประเพณีวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับดังนั้นจึงมีแหล่งกำเนิดงานศิลปะอยู่มากมายครับเช่นแหล่งทำร่มบ่อสร้างนะครับแล้วก็แหล่งผลิตภัณฑ์จากกระดาษสานะครับ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับแล้วก็มีแหล่งทำถ้วยชามตราไก่ด้วยครับคุณตูนจังหวัดลำปางนั่นเองครับแสดงว่าจังหวัดลำปางต้องมีวัตถุดิบที่สามารถนำมาทำถ้วยชามได้ใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะครูอาร์ต
นั่นก็คือดินขาวนั่นเองครับจังหวัดลำปางมีดินเยอะก็นำดินเหล่านั้นนะครับมาสร้างสรรค์เป็นถ้วยชามนั่นเองครับแล้วก็เป็นถ้วยชามที่มีชื่อเสียงมากๆเลยครับหลังจากที่เด็กปลายทางได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ทัศนศิลป์ท้องถิ่นของภาคเหนือแล้วใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะครับครูอาร์ตก็จะพาเด็กปลายทางร่วมกันไปชมงานทัศนศิลป์ภาคอื่นๆต่อนะครับเด็กปลายทางพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ครับหลังจากที่เราไปชมทัศนศิลป์ของภาคเหนือมาแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณตูน
ค่ะตอนนี้นะคะครูอาร์ตเด็กๆปลายทางสังเกตไหมคะว่าด้านหลังของครูตูนแล้วก็ครูอาร์ตเนี่ยมีเรือเต็มเลยค่ะ
ใช่แล้วครับเรือเหล่านี้นะครับก็กำลังทำการค้าขายกันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะครูอาร์ต
ถ้ามีเรือแสดงว่าก็ต้องมีแหล่งน้ำใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับมีเรือมีแหล่งน้ำก็กลายเป็นตลาดน้ำนั่นเองนะครับและแน่นอนว่าตลาดน้ำนะครับส่วนใหญ่ก็มักจะอยู่ที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับและประเทศไทยนะครับก็มีที่ราบลุ่มแม่น้ำที่โด่งดังก็คือที่ภาคกลางนั่นเองครับตอนนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับทัศนศิลป์ภาคกลางกันนะครับเด็กๆปลายทาง เด็กๆปลายทางสังเกตก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับที่ตลาดน้ำมีงานศิลปะไหมเอ่ยหรือมีงานหัตถศิลป์หรือว่างานศิลปะของภาคกลางไหมครับ สังเกตไปที่การแต่งกายของครูสองท่านใช่ไหมครับครูตูน
ใช่แล้วค่ะครูอาร์ต
ตอนนี้ครูอาร์ตกับครูตูนก็สวมใส่หมวกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
หมวกอันนี้นะครับก็เป็นงานหัตถศิลป์หรือว่างานศิลปะพื้นบ้านของภาคกลางนั่นเองครับ ซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับสวมใส่ในเวลาที่ทำการทำไร่ทำนาหรือว่าทำเกษตรกรรมใช่ไหมครับครูตูน
ใช่แล้วค่ะครูอาร์ตเอาไว้บังแดดบังลมนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับงานศิลปะนอกจากจะสวยงามแล้วนะครับยังมีประโยชน์นะครับนำมาใช้เป็นการใช้ประโยชน์ใช้สอยใช่ไหมครับครูตูน
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าภาคกลางนี้มีงานทัศนศิลป์ใดบ้างนะครับ ครับสำหรับงานทัศนศิลป์ของภาคกลางนะครับเรียกได้ว่าภาคกลางเนี่ยเป็นแหล่งที่ เกษตรกรรมใช่ไหมครับคุณตูนเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านนะครับเพราะฉะนั้นแผ่นดินจึงอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีวัสดุวัตถุดิบต่างๆมากมายนะครับที่สามารถนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงานทัศนศิลป์หรือว่างานศิลปะได้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่รอบๆกรุงเทพมหานครนะครับหรือปริมณฑลนะครับก็เป็นแหล่งผลิตผลงานศิลปะที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักกันมากมายครับเช่นตุ๊กตาดินเผาที่อำเภอบางเสด็จจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับรวมถึง
ใช่แล้วค่ะครูอาร์ต
หมวกที่เราสวมใส่กันเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะครูอาร์ต
เรียกว่างอบนั่นเองครับงอบก็เกิดจากการนำไม้นะครับไม้ไผ่หรือไม้ที่สามารถนำมาดัดทำเป็นหมวกได้นั่นเองครับ
เกิดจากการจักสานใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับเป็นงานจักสานที่พวกเราเรียนไปแล้วนั่นเองครับต่อมานะครับครูอาร์ตกับครูตูนก็จะพานักเรียนปลายทางนะครับไปรับชมงานทัศนศิลป์ของภาคอื่นต่อนะครับเด็กปลายทางพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ ครับคุณตูนตอนนี้เราอยู่ที่ภาคไหนกันครับ
ค่ะตอนนี้นะคะครูอาร์ตเรามาอยู่ที่ภาคอีสานค่ะเด็กๆปลายทาง
ใช่แล้วครับภาคอีสานบ้านเฮานั่นเองครับภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองครับเด็กๆปลายทางสังเกตที่ภาพด้านหลังนะครับตอนนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยใช่ไหมครับ กระบือหรือว่าเจ้าควายนั่นเองครับก็เป็นสัตว์ที่มีอยู่ตามทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับและโดยเฉพาะภาคอีสานก็จะมีเยอะนะครับเพราะว่าเป็นสังคมเกษตรกรรมนะครับมีการนำมาทำไร่ทำนาใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่างานทัศนศิลป์ของภาคอีสานนั้นมีอะไรบ้างนะครับเด็กๆปลายทางสังเกตที่คุณครูตูนถือใช่ไหมครับ ครูตูนถือเรียกว่าอะไรเอ่ย
ค่ะอันนี้เป็นแจกันบ้านเชียงค่ะครูอาร์ต
เด็กๆปลายทางเคยเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าแจกันบ้านเชียงนี้มีความสำคัญอย่างไรนะครับแล้วก็มีไว้เพื่ออะไรนะครับเราไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับงานทัศนศิลป์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือว่าของภาคอีสานนะครับก็เป็นท้องถิ่นที่มีผลงานศิลปะต่างๆมากมายนะครับเช่นเดียวกับภาคอื่นๆเลยครับบางแห่งก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นชื่อเสียงของทั่วโลกเลยครับคุณตูนนั่นก็คือเครื่องปั้นดินเผานะครับบ้านเชียงที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนั่นเองครับสำหรับเครื่องปั้นดินเผานี้นะครับก็มีไว้สำหรับ ใส่ อาหารนะครับอาจจะเป็นข้าวเปลือกในสมัยก่อนนะครับหรือว่าทำปลาร้านั่นเองครับคุณตูน สำหรับงานทัศนศิลป์ของแต่ละภาคนะครับก็ล้วนแล้วแต่สร้างขึ้นมาเพื่อประโยชน์ใช้สอยนะครับนอกจากจะสวยงามแล้วก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ใช้สอยได้นั่นเองครับภาคอีสานก็มีงานทัศนศิลป์อื่นๆอีกนอกจากบ้านเชียงนะครับก็จะมี ผีตาโขนครับหน้ากากผีตาโขนในเด็กปลายทางรู้จักกันไหมเอ่ย มีการทำหน้ากากผีตาโขนนะครับมีการแกะสลักเทียนพรรษานะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็มีงานศิลปะอื่นๆอีกมากมายนะครับเด็กๆปลายทางที่อยู่ภาคอีสานน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ นอกจากงานทัศนศิลป์ที่ครูอาร์ตยกตัวอย่างไปแล้วนะครับเด็กๆปลายทางสามารถยกมือตอบคำถามครูปลายทางได้เลยนะครับว่าภาคอีสานเนี่ยมีงานทัศนศิลป์อย่างอื่นอีกหรือไม่นะครับ ถ้าเด็กปลายทางสังเกตเมื่อสักครู่ที่ครูอาร์ตสวมใส่ผ้าใช่ไหมครับครูตูน
ใช่แล้วค่ะครูอาร์ตผ้าที่คาดเอวครูอาร์ตอยู่นั่นเองค่ะ
ใช่ครับก็เป็นผ้าไหมอย่างหนึ่งนะครับเป็นผ้าขาวม้าหรือผ้าไหมแพรวาของทางจังหวัดภาคอีสานนะครับ ถ้าเราเรียนรู้ของภาคอีสานไปแล้วนะครับเราจะไปเรียนรู้อีกภาคหนึ่งของประเทศไทยนะครับเด็กปลายทางพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาสู่ภาคสุดท้ายของประเทศไทยแล้วนะครับนั่นก็คือภาคอะไรครับคุณตูน
ค่ะตอนนี้ค่ะครูอาร์ตเราพาเด็กๆปลายทางนะคะมาชมกันที่ภาคใต้ค่ะครูอาร์ต
ใช่ครับมาแหล่งใต้นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ
เรามาดูกันว่าภาคใต้จะมีงานทัศนศิลป์ใดบ้างนะครับเริ่มจากสังเกตภาพด้านหลังก่อนนะครับคุณตูนเป็นทะเลนะครับทะเลไทยเนี่ยสวยที่สุดแล้วใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่เลยค่ะครูอาร์ต
มีทะเลไทยแล้วก็มีเรือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะด้านหลังนี้มีเรือค่ะ
ครับเรือก็เกิดจากการตกแต่งใช่ไหมครับคุณตูนต้องใช้มีศิลปะในการมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็รวมถึงผ้านุ่งที่คุณตูนสวมใส่อยู่ใช่ไหมครับเรียกว่าผ้าบาติกหรือว่าผ้าปาเต๊ะนะครับก็เป็นการสร้างสรรค์ด้วยการใช้หลักการทางทัศนศิลป์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เป็นงานศิลปะที่ขึ้นชื่อของภาคใต้ใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะครูอาร์ตดูจากลวดลายแล้วสวยงามมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่างานทัศนศิลป์ของภาคใต้นี้มีอะไรบ้างครับ เด็กๆปลายทางสามารถจดตามคุณครูได้เลยนะครับงานทัศนศิลป์ของภาคใต้นะครับก็เป็นผลงานศิลปะของท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงรู้จักกันหลายอย่างเลยครับคุณตูนไม่ว่าจะเป็นเรือกอและใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
และรวมถึง จังหวัดใกล้เคียงนะครับก็มีการทำเรือกอและเช่นเดียวกันครับก็มีการใช้งานทัศนศิลป์เข้ามามีส่วนร่วมนะครับมีการใช้สีสันสวยงามแล้วก็ลวดลายด้วยครับคุณตูน สวยงามมากครับ
ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีผ้าปาเต๊ะเหมือนที่ครูอาร์ตบอกใช่ไหมคะที่ครูตุลได้สวมใส่ไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ยังมีหนังตะลุงด้วยใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับหนังตะลุงก็เป็นที่ขึ้นชื่อของภาคใต้นะครับเป็นการแสดงการละเล่นอย่างหนึ่งครับรวมถึงมี ไข่มุกด้วยใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะ
ก็มีการนำไข่มุกมาสร้างสรรค์เป็นเครื่องประดับนะครับโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็มีงานศิลปะงานทัศนศิลป์ท้องถิ่นอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ลืมไม่ได้เลยก็คือกระเป๋าย่างลิเภานั่นเองครับ